โหงวเฮ้งที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยง ถ้าเราเจอคนที่มีโหงวเฮ้งแบบนี้ให้ระวังไว้เลย คือโหงวเฮ้งแบบไหนครับ
จมูกเหี่ยวค่ะ
จมูกเหี่ยว
จมูกเป็นนกแก้วเนี่ยงุ้มอย่างนี้เลยค่ะคบไม่ได้ ใช่ค่ะ
โค้ง ใหญ่หรือเล็ก
ใหญ่หรือเล็กไม่เป็นไรแต่ว่าจมูกเขาเนี่ยจะงุ้มเป็นตะขออย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อไม่ได้อยู่ไซส์ ดูจากด้านข้างเหรอ
ด้านข้างค่ะ ด้านข้าง
คล้ายๆพ่อมดไหมครับ
ก็คือใช้คล้ายกับพวกพ่อมดอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าดูก็คือจมูกเหี่ยวอะนะ
ให้ระวังไว้ก่อน
ให้ระวังไว้เลยความจริง
เขาอาจจะดีก็ได้แต่ให้ระวังไว้ก่อน
ไม่ดีแน่นอนค่ะ
จริงเหรอ
สัญลักษณ์บนใบหน้ามันบอกแล้วว่าเขามีจิตใจที่มีอะไรนะ ความเห็นแก่ตัวค่ะ แล้วก็ลักษณะของคนที่ตาประดุกอะค่ะ
ตาดุ
ตาประดุกกลมๆ ตาเม็ดลำไยเนี่ยต้องระวังเหมือนกัน ไปสังเกตนิดนึงนะคะ
ตามเพชรลำไยอันนี้ต้องระวัง
เม็ดลำไยกลมๆกลมๆนะคะ แล้วก็ตาเหี่ยวรูปเหี่ยวเลยเป็นเฉียวขึ้นเลยเนี่ยค่ะ พวกนี้ก็ไม่จริงใจเหมือนกัน แล้วหูเนี่ย ถ้าดูได้นะคะ หูที่เจ้าเล่ห์เจ้าเหลี่ยมเนี่ยก็คือปลายหูแหลมอ่ะเหมือนหนังสป๊อกกับหนังปีศาจร้ายอะค่ะ หนังที่ขอบหูจะแหลมชี้ขึ้น
หูปีศาจ
ใช่ พวกนี้โอ้โห เป็นปีศาจจริงๆค่ะ
ก็คืออาจจะฉลาดกว่าเราจนเอาเปรียบเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ยแกมโกงเลยค่ะแกมโกงทุกอย่างเลยหรือถ้าสมมติ
ฉลาดแกมโกง ครับ